ฮอดแล้วฮอดแต่พู้นก็พากันขึ้นรถบัดนี้ขึ้นรถแล้วก็ลงเรือนี่ไล่สินี่นี่
คิดสองถ้าคนเต็มเรือก่อนเดี๋ยวก็จะออกละ
เออ เรือสิออกแล้วพี่น้อง
เออไล่นี่กะทรงเห็นกว้างกว่าเนาะ
กว้างกว่าอืม
นี่เดี๋ยวเรือกำลังออกจ้า
แล้วเจ้าแล้วเจ้าเป็นมันสิหนาวได้ลมยามขับเร็วๆเนาะมันสิหนาว
If you're a student card holder or a senior, a person of sixty-five years and over,
ขาตั้งมันมัน อ่อนมันอัน โยก
and five pounds for children between the ages of five and fifteen,
เรือออกแล้วจ้า
whereby the under fives, they go for free. Once I've collected the fares, I'll then leave you in peace. You can enjoy the river, the surrounding area,
โบกมือใส่ เจ้าเฮ็ดจั่งใด๋บัดนี้
and uh, surrounding area.
เอ
Well, keep your eyes peeled for kingfishers.
้
They've been very active this morning. No doubt they will be on this trip too. So uh, you can spot them by looking on the lower branches that overhang the river.
นั่งเรือชมวิวกันจ้า
And uh, they're quite distinctive kingfishers because they have bright blue
งวดนั้น ขี่ขี่ รถบัดนี้ไม่ขี่เรือขี่เปลี่ยนแผนใหม่
เออ
feathers on their backs. Well, we also have a small cafe bar.
สวยเดะเนาะตรง นั้นวิวเนาะ
Annika's in charge of that. She'll be mingling amongst you now with her menus,
มันต้อง ย่างย่างโค้งลงไปพู้น
and anything you do order will be brought to wherever you sat. Any questions, don't hesitate to ask. Otherwise, enjoy the trip.
เงียบสงบ
มีปลาบ่นี่แหนเดะล่ะเห็นแหนบ่มันมีแหนอยู่บ่ต้นมีต้นเห็นบ่อ๋อมีแหน
ก็มีแต่บ่มีปลามันสิอยู่ได้
เห็นบ่คือจั่งบ้านเราอยู่เดะเห็นบ่ผักขมผักส้มน้ำเนาะเนาะ
ผักกะนองม้าจ้ะ
เออ อันกินได้นั่นบ่เนาะมีเนาะมีน้ำท่วมบ่นี่ขึ้นบ่เขาได้ติดแล้วมีงูระบายน้ำเป็นท่อเนาะมีท่อนะเห็นบ่มันต้องเป็นแท่งมีต้นบัวนำเออมันจะเป็นบัวตัวนั้นเนาะ
อ๋อก็จะค่อยๆขับไปจั่งซี้เรื่อยๆเรื่อยๆเบิ่งชมสองทาง
เออ เออ ก็จั่งซี้ล่ะไป เบิ่งคนขับนะลงไปย่างขึ้นเลย แม่โบราณมาตักอาบน้ำนี่เนาะ อืม อืม บ่ค่อยเห็นของ
ตาดีตาบ่ดีแสงมันตอกตา
บ่แสง ฮอดง่ายบ่น้อตลาดมื้อนี้ติ
โอ้บ้านหลังนี้ก็งามเนาะวิวงามเนาะ
สวยเออ นั่งเนาะ เลิศเนาะ
นี่นะ
กำลังซ่อมใหม่เนาะ นี่น่าอยู่เนาะ เนาะ เออ ดีเนาะนี่เนาะ ตึกนี่
เป็นหยังเฮ็ดบาร์บีคิวแซ่บเลย
อืม บาร์บีคิวเนาะ แตกแซ่บๆ โอ๊ย เต้นโด่งเด่งๆคนไทยเนาะ อืม อ้าว ตายแล้ว
Different cakes, uh, flapjacks and prosecco.
เอาแกงอิหยัง อ๋อ
อา
โอเค เอาหยัง เอาหยังเอาเลิศ
อาหาร
เอาอะไร เอามันจะเอา
เอามีดื่มด้วยนะ
เอานี่ไง เราดื่มอะไร นี่ไงมันมี
เมนูค่ะเมนูนั่งจิบแบบ
ชิลๆ
เบาๆ
แบบคุณนายแบบ
ชิลๆเอาไวน์หรือเปล่า
เออ เอามาเนี่ยนะ เอา
soft drink ก็มีนะ
เอาเดี๋ยว
Red wine เหรอแขวสิบ่ลิ้นสิบ่ดำปากสิบ่ดำบ่
เอา เอา เอาไวน์ ไวน์บ่ เอา
เอา white wine ดีกว่าฟัน
อา
ลิปสติกจะไม่ได้เสีย
เออเนาะ เอาสีขาวไวน์ ไวน์สองอันชิลๆ เอามันคือบ่มาสั่ง
แก้วเท่าไร
สิไปสั่ง
ขายเป็นแก้วหรือขวด
สี่
อ๋อ
ไปสั่ง
อืม
สั่งไสล่ะ
เดี๋ยวเราก็มาสั่งเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมารับ
แม่นบ่
จ้า
งามจั่งซี้นั่งรถจนวินบ่ม่วนจั่งนี้นี่งามกว่าเนาะ
เออเนาะอันนั้นมันจะรถติดเนาะ
เออจักเป็นหยัง
ติดซื่อๆก็จะคือเราไปนั่งรถติดรถติดแล้วก็กลับสิบห้าปอนด์
เออ เออ อ้ายพญานาคพญานาคพุ่นน่ะพญานาคพญานาคข้างนอกก็มีวิวสวยเนาะ
เหมือนในป่าอเมซอนไหม
สิไปยืน เจ้าก็ยืนนะไปถ่าย
บ่ให้มันเห็นอันอัน
เอาแต่วิวข้างหน้าเลย
วิวงามๆก่อน
เนาะเออบ้านเราก็มีล่ะมีหยังบ่มีมีงูมีหยังเนาะบ้านเราน่ะมี
คือต้นเกาลัดเนาะ
เออเกาลัดตัวนี้เกาลัดเด้อล่ะ
บ่แม่น
แม่นบ่เกาลัดนะเกาลัด
คันบ้านเราก็ริมอ่าบ้านติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดะเนาะ
เรือนหลังนี้เคยเมี้ยนสวนบ่ได้เมี้ยนสวนเกี่ยวบ่นี่ถ้าบ้านคนไทยก็มีแต่ผักมาติเต็มเลยเนี่ยเทิงบักแตงเทิงบักถั่วติเนาะอุ๊ยแกะอุ๊ยน่ารักตัวนี้นะแกะนะโอ้บ้านเขาเจ้าเป็นตาอยู่เนาะติดน้ำจั่งซี้เนาะ
เออ
น้ำบ่เคยท่วมเนาะจั่งซี้เนาะบ่ท่วมเนาะ
บ่แหล้ว
แหมยามยามน้ำมันขึ้นจั่งซี้เนาะเห็นบ่มันสิมีโป๊ะมีโป๊ะเขาเอิ้นว่าโป๊ะ
มีทุ่มมีทุ่นมีอันนั้น โป๊ะมันว่าเออ
โป๊ะอืม
โป๊ะแตก
อืมอ้าวข้างหลังเขาบ่บ่จัด
อุ๊ยบ้านหลังนี้สวยเนาะออมเนาะออมนี่ไหม
สวยโอ้เนาะเอางามแท้มันก็เนาะแต่อยู่เนาะ
อืม
เอาเฮ็ดสวยๆเนาะโอ้ยสวยมีแต่อุ้ยวิวสวยเนาะมีฮอดเรือเนาะ
อืม
เรือส่วนตัว
ก็สิรวยเติบแหละ
โอ้ยถ้าว่าเป็นร้านอาหารเห็นบ่เป็นผับเป็นร้านอาหารเป็นผับข้างหลังเนาะเลิศเดะเนาะประมาณนี้
เอาร้านอาหารนะ อ่า
บ่บ่บ่นั่งอืมตำแกงใส่กระจกอ๋อ
มันเป็นแฟนธนาคารให้คนเช่าเฮ็ดธุรกิจนั่นแหละ
มันสิจอดอยู่บ่
ไปรู้ว่าก่อสร้างเด้อคุณออม
กัน
โอ้โฮ
เอาไหมเอาไหม
หงส์ขาว
อ๋อคืออยู่ผู้เดียวไม่โสดบ่มีคู่บ่
พี่พี่ครูมันอยู่ฝั่งพี่
อ๋อ
เรือแล่นตัดทางเขาซื่อๆเมื่อกี้นี่
แต่บ้านเราอีแขกินเบิดติงูกินเรียบอยู่บ่เหลือ
เออ คนน่ะนะกิน
คนล่ะสิกินเนาะเออ
เป็นตาญ้อกุ้งดีวะเธอกิน
อุ๊ยเด็ดมีกุ้งกุ้งฝรั่งมีอยู่เนาะ
เอาจอมมาตั้งไหม
มีบ่ฮึกุ้งฝรั่งมีเด้
ก็สิมีคือกันนั่นล่ะ
มีแหละเนาะมันกินก็บ่กินเนาะเอาเหยอะลงเนาะลองเอ้ยกุ้งพอตกหมอนอ๋อหนูเนาะ
Hi Jack
อ๋ออ๋อ
เรือสวนทางกันจ้ะ
หนูสิเปิดร้องคาราโอเกะ
เป็นการโบกมือให้กันนะ
โบกมือกัน อืมบ้านอันนี้เออในทาไงครับ
เฮ้ ยต้นแอปเปิลคือดกแถบบ้างนะ
อันนี้ก็ได้ทาไงแต่โอ้แอปเปิลไปเก็บไปเขาลงไปเก็บจอดจอดจอดมันก็เอาแอปเปิล
เออ จอดได้ทุกคนจะไปเอาแอปเปิล
เนาะคุณอ่ะ
พี่แจ็คโอ้ยตู้โทรศัพท์คือเก๋ไก่แท้ทั้งคุณว่าเป็นนั่นไว้สำหรับด็อกเตอร์ฮูบอกแปลงร่าง นี่ไงดื่มมาแล้ว
Would you like anything?
อ่า can have two white wine, please?
Two white wines. certainly.
Yes, please.
ใช้เงิน
Can we pay now or later?
Yeah, absolutely. Cash or card.
Okay.
เออ by cash, yeah.
Card, please.
คาดว่าเอา
Thank you. Uh, just tap.
Yeah.
See if that works.
Working, yeah. Thank you.
Thank you very
ไม่รู้ว่าข่อย
Yeah.
นั่นน่ะท่าเรือ
ท่าเรือบ่
อ๋อเขามีเรือแข่งเรือยังไงเรือใหม่เนาะนี่ดี
เอาเหมือนลานไทยเลยเนาะ
Cheese and onion, salt, vinegar, plain or corn
ว่าว่าคือเรือนไทยเนาะนั่นน่าจะเป็นบ้านร้านอาหารหรือว่าบ้าน
นั่งส่วนโตกันมาลงนี่ไงเจ้ามันไพ่นั่งไง
เออ
เขาดีเนาะมีให้
จากมีบ้านอยู่เขตติดแม่น้ำพี่เนาะ
เนาะเออพายเรือเล่นกันแต่เสียโดดน้ำเพราะเขาลงเล่นกันได้บุญหนาวโพดโอเค
Thank you so much.
Thank you.
Would you like anything? What would you like? Sorry, I don't.
อีห่าสองตัวมันเอาไว้ขาวเลย
Yeah.
หนักกว่ามันสิเมาเตเว่นตกเลือดด้วยสิแอปเปิลมาให้มันนี่เนาะมันนี่มันอดหลนซ่าแล้วแต่มันจะปลาหกโอ้ยวิวสวยพี่โจเนาะ
อืม
ถ่ายแต่วิวก็สวยแล้ว
Thank you.
ใครเขานั่ง
At the end there, sir.
Mm.
You're okay?
รถอยู่
อืมเนาะนั่งรถจังหยัง
Thank you very
เทื่อหน้าเฮาแนะนำได้อผู้ใดมาเที่ยวเมืองบามนั่งเรือ
นั่งเรือ
จะไปนั่งรถ
นั่งเรือสิบปอนด์เลิศมันเข้าใจไปเท่าไหร่เศร้าสอง
ผู้ใดมาเขาเจ้าก็เอาเซาเรือมาขับบ่
อันนี้เขากำลังสร้างใหม่มา
เนี่ยอ้อม
เป็นพักเออ
เฮาเซาเรือจั่งสิมาพายก็ได้
เอาพายสอง
เออ
สิหอดใส่มันเนาะ
แต่ฉันพายเรือไม่เป็นนะ
เขาก็พายบ่เป็นบ่เคยพาย
อืมบ่เคยพายเรือ
มันก็มันก็จะค่อยไปแล้วอ้าวเรื่องยังไม่แล้วต่ำแล้วลงบ่เป็นเนาะยาก
อืม
เนาะเคบ่เป็นอีกละ
ระวังอีแขกัดหำเด้อ
อ๋อสองคนนี่สี่อันนี้สี่อ่าคนหนึงก็ตำหุ่งกินเนาะตำหุ่งมันเนาะสองสามคนเนาะทางไหลไปออกไปทางส่งบ้านเจ้าไปทางมันดุอยู่เจ้าเจ้าอยู่เพื่อเป็นน้ำเป็นมันดุทางมันดุทางมันน้ำอันน้ำสงคราม
พาลูกพ่อเมียนั่ง
หมวดสงครามมันก็แยกมาจากแม่น้ำโขงไงใช่ไหมล่ะ
ก็ได้บรรยากาศ
สงครามมันก็แยกลงมาแม่น้ำชีต่อ
จากบลู
ยาวแม่น้ำค่ำน้ำค่ำ
นั่งชมบอกชมวิวสิก็ดีที่ละเนาะกินบรรยากาศ
เนาะเอาแบบ
อ่ะ กับวันดีๆค่ะ
วันดีๆใสๆแดดออกจิ๊บจิ๊บอืม เฮ้ย สิความ
ถ้ากินไวน์แดงมันปากแหล่
อืม
มันเฮ็ดให้ลิปสติกเราเสียสี
อืม บ่เลิศ
อืม
ส้มอำลำจักหน่อยเนาะอืม
มันขาวมันก็สิส้มอำลำ
อืม อืมอ๋อมีแรงพี่น้องบัดนี้นี่เมามากเกลียบไปเบิดชิลๆเลยนะนี่ติเลิศเนาะ
อากาศกำลังพอดีพี่น้อง
ชีวิตมีความสุขจังเลยติ
เย็นเย็น
นั่งเรือจิบไวน์อืมหาปลาต่ออืมฝนบ่ตกตกฝนตกแล้งลงตารางเบิด
บ่หนาวเกิน พ่อใหญ่จอดเรือตัวข่อยงุมหอยจักบาทเนี่ย
อืม
ไอ้แจ็ค
มันมีหอยอีกบ่
จิเหลือติ หอยคัน
หาหอยคันก็บ่มีดอกป๊าดว่าพื้นหอยคันนั่นนะเจ้าแพ้บ่
แพ้
โอ๊ยมึนคันรู้จัก
เกาจนขาลายหมด
คันรู้คันรู้จักว่าหอยคันต้องเอาเอาน้ำมันทาเนาะก่อนสิลงเนาะ
จักแหล้วบ่รู้แล้วลงรถแล้ว
เอาบ่ ข้อยเอาเตรียมน้ำมันทาเดะเอาน้ำมันนั่นน่ะน้ำมันเราทาน้ำมันน้ำมันก๊าซน้ำมันหยังนะน้ำมันทาทาลงเลย
มันก็ลงนำควายพาควายไปอาบน้ำไง
อืม
ยามมื้อแลงเลี้ยวไร่เลี้ยวนาพาควายไปอาบน้ำเล่นน้ำ
ถ้าอีปิงก็ห่อยาสูบไปนำใส่กางเกงในห่อใส่กางเกงไว้อีปิงก็บ่จับ
ห้วยมันก็มีหมอคันอยู่ ตาเลาเฮ็ดหยังหั้นพาหมามาย่างเล่นบ่ตา
อืม หมาหมาเจ้าสิเปิดวัดไงนะที่จอดนะ
Well, we have taken you two miles to the east of the city of Bath.
เออ เอ๊เจ๋
อืม
And we're between a couple of villages at the moment.
อื
We've got Bath Eastern Village over to the left.
ม อืมอ๋อ
That's aptly named. And Bathampton Village is over to the right. It's about a quarter of a mile or so behind all these trees.
เออ
It's as we now round this next bend on the river that you'll see clearly why we can't go any further
อืม
and why this has to be the halfway stage of our journey.
อืมมาถิ่มบ่เราแล้วก็ลง โอ้เซเว่นฮันเลียโอ๊ย
And the purpose of a weir is to provide a backlog of
ป๊าดเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยปี
เออ
water to the working mills. These mills would have big wooden water wheels and they would be situated either side.
ตรงเขื่อน นี้นี่ใช่ไหม ตรงเขื่อนนี่แหละเจ็ด ร้อยปี
So what the weir is doing, essentially, is holding back a volume of water. A weir is little more than a wall built across a river.
พอดีล่ะ เราลงไปงม หอย
เออเนาะ
The backlog of water behind can then be channeled over those wheels, and, uh, well, this means production on the turn continues all year round, even when the river level's low, say throughout the summer months. Here today, either side, well, we've got no more milling activity, but instead we have hotels, pubs and restaurants
อ๋อข้างบนนี้มีเฮล
in their places.
อืมเออนั่นน่ะ
And spanning the river, we have Bath's iconic Pulteney Bridge. Not your picture postcard side, but typical of on behalf of the crew for travelling with us.
อ๋อเอาไม้มาใส่ไว้เนาะนี่ เนาะจะว่าให้ไว้ไป ฟังเอามา
And that you go on and you enjoy the rest of your time here in the
ฟังอันนี้มากัน ไว้เนาะนี่เนาะ
มันไหลมาน้ำน้ำ
city of Bath.
เนาะก็กันไว้เนาะก็จะ
แต่ย่ำน้ำมาก
Thank you very much.
บ่ออกคือบ่ออกก็จะว่าให้ใส่อยู่แล้วไงเนาะ
โอเค พี่น้องถึงแล้ว ไปกลับมาเรียบร้อยแล้ว
ดีใจจังตบมือแล้วดีใจจังรอดแล้ว รอดแล้วพวกไม่ล่มเอาเขาพวกยังอยู่อยู่บ่ยังอยู่อยู่
เออ ไปละมั้งไปละ
โมเมนต์ขึ้นแล้ว ยังอยู่อยู่ถึงแล้วรอดแล้วพวกไม่ล่มแล้วพี่น้องก็สิขึ้นฟังหุ่นลงฟังพุ่น
อาลาพี่น้องในออม
โอเคเด้อพี่น้องพอกันเด้อนี่ไปมวนมาโดดแล้วอืม
จ้า ขอบคุณหลายๆนะพี่น้อง
สองชั่วโมงจ้าโอเคหวัดดีจ้า
คลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีจ้า